สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาทำต้มสับปะรดกระดูกหมูทานกันบ้างดีกว่าค่ะ ทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ รสชาติก็จะออกเปรี้ยวเค็มหวานนิดนึง ส่วนผสมมีประมาณนี้เลยค่ะ เมื่อเตรียมพร้อมแล้วไปเริ่มลงมือทำพร้อมกันเลยค่ะ เริ่มจากปอกเปลือกสับปะรดกันก่อนเลยค่ะ จากนั้นก็เฉือนตาออกค่ะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นพอคำ แอนหั่นชิ้นประมาณนี้ค่ะ ไม่ต้องให้เล็กมาก เพราะว่าเดี๋ยวเวลานำไปเคี่ยวแล้วเขาจะเละค่ะ แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าสับปะรดที่ได้มาว่าสุกมากน้อยแค่ไหนด้วยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เตรียมซี่โครงหมูนะคะ แอนใช้ประมาณ ห้าร้อย กรัมค่ะ ตำพริกไทยดำ รากผักชี หัวหอม แล้วก็กระเทียมค่ะ ตำรวมกันจนเขาแหลก ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เติมกะปิลงไปค่ะ แอนใช้กะปิหนึ่งช้อนชาค่ะ ตำให้เข้ากัน ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ นำกระทะตั้งไฟค่ะ เดี๋ยวเราจะผัดเครื่องแกงที่เราตำไว้ เคี่ยวกับหมู ซี่โครงหมูนะคะ จนกระทั่งซี่โครงหมูสุกค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ แอนใช้เป็นน้ำมันดอกทานตะวันค่ะ แล้วก็ตามด้วยเครื่องแกงที่เราตำไว้นะคะ ผัดจนเขาเหลืองหอมค่ะ จากนั้นก็นำกระดูกซี่โครงหมูนะคะ ใส่ลงไปผัดจนกระทั่งสุกเลยค่ะ ใครจะใช้เป็นหมูสามชั้นก็ได้นะคะ พอกระดูกซี่โครงหมูสุกดีแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆเติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ แอนใช้น้ำเปล่า เจ็ดร้อยห้าสิบ ซีซี แต่ทั้งนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถปรับได้ตามภาชนะที่เพื่อนๆใช้ค่ะ เดี๋ยวแอนใส่น้ำลงไป แล้วก็แอนจะเปลี่ยนมาเป็นหม้อเล็กๆ เพื่อที่เขาจะได้เคี่ยว ให้ความร้อนทั่วถึงได้ดีขึ้น แล้วก็ใช้เวลาไม่นาน กะว่าให้เขาท่วมซี่โครงหมูอะค่ะ แล้วก็เผื่อไว้สำหรับ เวลาเราใส่ตัวสับปะรดลงไปด้วยค่ะ ใส่สับปะรดลงไปเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะเคี่ยวนะคะ ด้วยไฟแรงไปก่อน จนเขาเดือดสักพักหนึ่ง แอนใช้เวลาเคี่ยวนานประมาณสักครึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วก็ชิมรสดู ดูว่าเขามีรสเปรี้ยวของสับปะรดแค่ไหนค่ะ อันนี้ก็เปรี้ยวพอสมควรค่ะ จากนั้นนะคะก็จะปรุงรสด้วยเกลือป่นค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนชา แล้วก็แอนใส่น้ำตาลมะพร้าวไปประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ เติมน้ำปลาลงไปสองช้อนโต๊ะ ทั้งนี้เครื่องปรุงเพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนตามรสที่ชอบได้เลยค่ะ พอเคี่ยวประมาณสัก สามสิบ นาทีนะคะ เห็นว่าน้ำเขางวดลง เราก็จะปรับเป็นไฟอ่อนนะคะ แล้วก็เคี่ยวต่อจนกระทั่งกระดูกหมูสุกดีนิ่มดีค่ะ แล้วก็สีของเครื่องแกงออกมาประมาณนี้ ก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็จะได้ต้มสับปะรดอร่อยๆไว้ทานแล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบลองทำดูนะคะ เมนูไทยๆ พื้นบ้าน ทำง่าย ทานอร่อยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปที่แอนทำนะคะ ฝากเพื่อนๆกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ